สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การสรุปเนื้อเรื่องและการสปอยผลของ NXT นะครับในวันที่ 10 มีนาคมปี 2021 นะครับผมวันนี้เนี่ยเปิดรายการมาด้วยวิลเลียม รีเกิลครับวิลเลียม รีเกิลเนี่ยออกมาประกาศใน 2 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ NXT TakeOver นะครับในสัปดาห์ของ WrestleMania เนี่ยจะมี 2 วันนะครับซึ่งวันแรกเนี่ย NXT TakeOver จะฉายวันที่ 7 เมษายนฉายทาง USA Network นะครับส่วนวันที่2เนี่ยเป็นวันที่ 8 เมษายนฉายทาง Peacock นะครับ NXT TakeOver ในปีนี้นะครับก็จะกลายเป็น 2 วันตามที่เป็นข่าวลือนะครับผมส่วนเรื่องที่ 2 ที่ประกาศก็คือการประกาศแชมป์ NXT TagTeam Women วิลเลียม รีเกิลเนี่ยบอกว่าในสัปดาห์ก่อนการป้องกันแชมป์ TagTeam เนี่ยมันเป็นอะไรที่วุ่นวายมากและฉันเบื่อที่เราจะต้องรอให้ใครมาตัดสินใจแทนเรา ดังนั้นทีมงานของ NXT ก็เลยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจได้ด้วยตัวของพวกเราเองนั่นก็คือ NXT TagTeam Women Champion ขอเชิญ 2 นักมวยปล้ำที่เป็นผู้ชนะจาก Dusty Rhodes TagTeam Classic ขึ้นมาบนเวที ดาโคตะไคกับราคิล กอนซาเลส ทั้งสองคนก็ขึ้นเวทีมานะครับแล้วก็วิลเลียม รีเกิลก็ทำการมอบแชมป์ NXT TagTeam Women ให้นะครับผม ราคิล กอนซาเลสกับดาโคตะไคนะครับก็บอกว่าด้วยความสามารถของพวกเรานี่แหละที่ทำให้พวกเรากลายขึ้นมาเป็น TagTeam Champion ฉันเอาชนะพวกเธอทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นฉันเป็นผู้ชนะที่มีความสามารถเหนือทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราจะถือแชมป์เส้นนี้ให้ยาวนานที่สุดหลังจากนั้นนะครับเอมเบอร์มูนนะครับกับโชตี้แบ็คฮาร์ดก็เปิดตัวออกมานะครับพวกเธอบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับแชมป์คนใหม่พวกเธอเอาชนะทุกคนจนกลายเป็นแชมป์ Dusty Rhodes TagTeam Classic ก็จริงแต่ว่าพวกเธอไม่ได้เอาชนะพวกเรา พวกเรามันอยู่คนละสาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้พวกเธอจะกลายเป็นแชมป์ในค่ำคืนนี้นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีผู้ท้าชิง เพราะฉะนั้นฉันจะเป็นผู้ท้าชิงให้เธอ ฉันขอท้าในคืนนี้ชิงแชมป์ NXT Women TagTeam Champion หลังจากนั้นนะครับวิลเลียม รีเกิลก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะมีการป้องกันแชมป์นะครับซึ่งแชมป์ก็คือราคิล กอนซาเลสกับดาโคตาไคนะครับจะเจอกับโชตี้แบ็คฮาร์ดนะครับแล้วก็แอมเบอร์มูนในคืนนี้เพื่อชิงแชมป์ NXT Women TagTeam Champion นะครับผมหลังจากการประกาศชิงแชมป์ TagTeam จบลงนะครับอิโอชิไลก็เปิดตัวออกมานะครับเพื่อป้องกันแชมป์ NXT Women Champion นะครับกับโทนี่สตอร์มนะครับผลของการต่อสู้ของคู่นี้โทนี่สตอร์มนะครับโดน crossface จนยอมแพ้ไปนะครับทำให้โยชิไรเนี่ยสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้แต่ภาพมาหลังฉากนะครับฟินบาเลอร์ได้ promo ผ่านหน้ากล้องนะครับฟินบาเลอร์บอกว่าอดัมโคกับฟินบาเลอร์2นักมวยปล้ำ ที่สุดยอดที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NXT จะเจอกันในคืนนี้เพื่อ NXT Championship วันนี้จะไม่มีใครระวังหลังให้นาย จะไม่มีใครสนใจนาย วันนี้จะไม่มีการลุม จะไม่มีการโกง จะมีแค่ฉันกับนาย เพื่อเข็มขัด แล้วฉันจะจัดการนายในคืนนี้ แล้วภาพก็ตัดไปนะครับ ตัดภาพมาหลังฉากนะครับ LA Knight ให้สัมภาษณ์นะครับ LA Knight ให้สัมภาษณ์ว่าการที่เขาเดบิวต์ใน NXT เนี่ยทำให้เขามีสิ่งที่ต้องพูดเยอะแยะมากมายนะครับ LA Knight เนี่ยอยากจะพูดอะไรบ้างนะครับ LA Knight เนี่ยบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทุกคนก็คงเห็น ฉันออกมาเดบิวต์ทุกคนควรจะประทับใจและซาบซึ้งในการปรากฏตัวของฉัน แต่ฉันถูกขัดจังหวะในการเดบิวต์ครั้งสำคัญในชีวิตและของ NXT มันควรที่จะเป็น moment ที่ดีสำหรับฉัน แต่ทว่าไม่เลยมันดันมีคนเข้ามาแทรกกลาง เพราะฉะนั้นฉันเลยต้องลงโทษสั่งสอนมันซะหน่อยนะครับ หลังจากนั้นบอสตันรีดก็เข้ามาในฉากนะครับ แล้วก็บีบคอ LA Knight นะฮะ แล้วทั้งคู่ก็ ต่อล้อต่อเถียงกันนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยกรรมการก็มาแยกออกไปนะครับผมตัดภาพมาหน้าเวทีครับแจ็คแอตลาสครับเปิดตัวออกมาเจอพีดันนะครับ แล้วก็ในแมตช์นี้นะครับพีดันสามารถเอาชนะไปได้อย่างง่ายดายนะครับผม หลังจากที่พีดันกระทืบแอตลาสซะจนเสร็จแล้วนะครับเขาก็หยิบไมค์ขึ้นมาพูดนะครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อใครก็ตามลิอาจที่จะก้าวขึ้นเวทีมาสู้กับฉัน ไม่ใช่แค่ใน UK แต่ว่าฉันคือนักมวยปล้ำสายเทคนิคที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ ฉันขอท้าพวกแกทุกคน ใครก็ได้สักคนหนึ่ง ขึ้นมาพิสูจน์ ว่าฉันพูดผิด ตัดภาพกลับมาหลังฉากนะครับ กลุ่ม Imperium นะครับ ที่ลอบทำร้ายทิโมธีทิเชอร์กับแชมบ้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กลุ่ม Imperium เนี่ยบอกว่าแฟนๆเนี่ยพูดถึงตลอดว่าทำไมพวกเราถึงขึ้นไปลอบทำร้ายพวกนายในสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมีตัวตนอยู่ที่นี่ เราจะแย่งสปอตไลท์ของทุกคน เราจะแย่งพื้นที่ของทุกคน ชิงความโดดเด่นทั้งหมดเข้ามาเป็นของพวกเรา เราจะจัดการและ control ทุกอย่างที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าพวกนายไม่ให้ความเคารพพวกเรา เราจะจัดการพวกนายและทุกๆคนที่กล้าลองดีกับเรา ตัดภาพมาหน้าเวทีนะครับ ลาควิลกอซาเลสแล้วก็ดาโกตะไคนะครับ NXT Women TagTeam Champion นะครับ ออกมาเพื่อป้องกันแชมป์ของพวกเธอนะครับ กับ Ember Moon แล้วก็ Shotzi Blackheart นะครับ ผลการสู้ของคู่นี้นะครับ Shotzi Blackheart แล้วก็ Ember Moon นะครับ สามารถเอาชนะไปได้แล้วกลายเป็น NXT Women TagTeam Champion คนใหม่ นะครับผมเท่ากับว่าดาโคตะไคแล้วก็ราเคลกอซาเลสเนี่ยไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้นะครับ ซึ่งหมายความว่าศูนย์ defense นะครับได้มาแล้วก็เสียทันทีนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ใหม่ด้วยนะครับผม ตัดภาพกลับมาหลังฉากนะครับอดัมโคนะครับพูดถึงฟินบาเลอร์นะครับอดัมโคบอกว่ามีหลายคนที่ถามฉันมาตลอดอาทิตย์นี้ว่าฉันทำอะไรลงไป วันนี้แหละฉันจะอธิบายถึงการเดินทางของพวกเรา เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ฉันจัดการให้คายโอไลลี่เนี่ยกลับไปอยู่ในที่ที่เขาควรอยู่ เหมือนกับโรดิกสตอง ฉันจัดการพวกเขาเพื่อย้ำเตือนว่าใครเป็นหัวหน้าของ Undisputed Era Undisputed Era ได้จบลงเมื่ออดัมโคไม่อยากที่จะเสียเวลาอีกต่อไป ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของการชิงแชมป์ NXT Champion และฟิน ทุกคนมองว่านายเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จนกระทั่งมีฉันเข้ามาฉันครองแชมป์ยาวนานถึง 403 วัน ฉันเอาชนะนักมวยปล้ำทั้งหมดทั้งใน Raw SmackDown และ NXT ฉันคือแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และคืนนี้ฟิน ฉันจะจัดการนายและกลายมาเป็น NXT Champion สมัยที่ 2 ตัดภาพมาที่ The Way นะครับ The Way ยืนอยู่หลังฉากนะครับ แล้วก็คุยกันนะครับออสตินเทียรี่เนี่ยถามว่าทำไมโจนี่กากาโนถึงต้องจ่ายเงินให้กับหมอจิตแพทย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับจอห์นนี่กากาโนก็บอกว่าฉันจ่ายเพราะมันเป็นภาษีไงพวก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาทำให้นายเข้าใจนะว่าเด็กสเตอร์เนี่ยรู้สึกกับนายยังไงเด็กสเตอร์เนี่ยบอกว่านายแต่งตัวก็ไม่ดี ห่วยก็ห่วย สุดท้ายเนี่ยเด็กสเตอร์บอกว่านายเนี่ยมันเป็นขยะเปียกออสตินเทียรี่ก็เลยโมโหครับฉีกเสื้อแล้วก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันล้ำเส้นกันเกินไปแล้ว มันดูถูกกันเกินไปแล้ว ฉันจะไปจัดการหมอนั่นเอง แล้วภาพก็ตัดไปนะครับ ตัดภาพมาหน้าเวทีนะครับเคดินคาร์เตอร์นะครับมาสู้กับเซียรีนะครับในจังหวะตอนสุดท้ายเนี่ยเซียรีกำลังจะกระทืบขาของเคดินคาร์เตอร์ไปอีกคนนะครับเพื่อให้ได้รับอาการบาดเจ็บเหมือนแคซาโลนะครับแต่ว่าแคซาโลที่ยืนอยู่ข้างเวทีเนี่ยไม่ทนครับแล้วก็เอาไม้ค้ำยันเนี่ยฟาดไปที่หลังของเซียรีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยบริการชายหนุ่มต้องขึ้นมาช่วยนะครับแต่ว่าก็โดนแคนดี้คาร์เตอร์เอาไม้ตีไปอีกคนนะครับและแคนดี้คาร์เตอร์กับแคซาโลก็หนีออกนอกเวทีไปนะครับผมตัดภาพที่จอร์แดนเนเวลินนะครับจอร์แดนเนเวลินเนี่ยบอกว่าเขาจะกลับมาใน NXT สัปดาห์หน้า เขาจะกลับมาเพื่อแชมป์ NXT Cruiserweight ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแชมป์ NXT Cruiserweight ตัวจริง เพราะฉะนั้นมันหมดเวลาแล้วเอสโคบาที่นายจะได้เล่นเป็นแชมป์ NXT Cruiserweight เพราะในสัปดาห์หน้าฉันจะกลับมาแล้วโชว์ให้เห็นเองว่าใครเป็นแชมป์ NXT Cruiserweight ตัวจริง ตัดภาพมาหน้าเวทีนะครับ Legado del Fantasma นะครับออกมาสู้กับ Grizzled Young Veterans นะครับคู่นี้เนี่ยระหว่างที่สู้กันอยู่นะครับเบเซโก้นะครับก็เปิดตัวออกมานะครับทีมของเบเซโก้เนี่ยเปิดตัวล่องลอยในชุดอวกาศออกมานะครับคู่กรณีอย่างแฟนทัสมาเนี่ยก็เสียสมาธิระหว่างปล้ำทำให้เกเซอร์ยังเวนเทนเนี่ยได้เปรียบขึ้นมานะครับแต่ในจังหวะสุดท้ายครับเบเซนโก้ถอดหมวกออกมานะครับกลายเป็นคู่ TagTeam อีกทีมหนึ่งนะครับกลายเป็น MSK คู่ปรับของเกเซอร์ยังเวนเทนนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เกเซอร์ยังเวนเทนเนี่ยพลาดนะครับแล้วก็โดนแฟนทัสมาเนี่ยเอาชนะไปได้นะครับผม ตัดภาพมาหลังฉากนะครับราเคลกอนซาเลสกับดาโคตาไคนะครับได้ถูกสัมภาษณ์เรื่องของการที่เสียแชมป์อย่างรวดเร็วนะครับ ราเคลคอนซาเลสกับดาโคตาไคเนี่ยก็บอกว่าเธอก็เห็นคืนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นหยุดถามได้แล้ว มันไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะเป็นแชมป์5วินาที5นาที5วันหรือ5สัปดาห์แต่มันไม่เปลี่ยนความจริงว่าเราคือ NXT TagTeam Women Champion คู่แรกหลังจากนั้นนะครับ อิโอชิไลก็เดินเข้ามานะครับพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าทำไมถึงเสียแชมป์เร็วนัก นะครับแล้วก็บอกกับบราคิลกอนซาเลสว่าฉันต้องการเธอเป็นคนต่อไป นะครับผมแล้วภาพก็ตัดมาครับ ตัดภาพมาที่ทิโมธี ทิชเชอร์นะครับ ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงที่ Imperium เนี่ยขึ้นมาลอบทำลายนะครับก่อนที่เทชเชอร์จะตอบนะครับแชมบ้าก็เข้ามาแชมบ้าบอกว่าจริงๆแล้วฉันไม่สนใจหรอกนะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันคืออะไร ฉันสนใจที่ว่าฉันอยากจะได้แชมป์ NXT UK มากกว่าฉันต้องไปคุยกับผู้จัดการแถวๆนี้สักหน่อยแต่ว่าถ้านายขัดใจข้องใจขนาดนั้นแล้วก็ในสัปดาห์หน้านายกับฉันเจอกับ Imperium คิดว่าไงล่ะและแชมบ้าก็เดินไปนะครับ ต่อไปนะครับคู่เอกอดัมโคลนะครับสู้กับ ฟินบาเลอร์เพื่อ NXT Champion นะครับ ในการต่อสู้เนี่ยสู้ไปจนสุดท้ายนะครับฟินบาเลอร์สามารถเอาชนะอดัมโคไปได้นะครับหลังจากที่อดัมโคได้รับความพ่ายแพ้ไปแล้วเนี่ยไคโอไลลี่นะครับก็ขึ้นมาบนเวทีนะครับถอดปลอกแขนของอดัมโคออกแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไล่อัดอดัมโคไปจนหนีไปหลังเวทีนะครับส่วนฟินบาเลอร์นะครับผู้ชนะที่ยืนอยู่บนเวทีกับ NXT Champion นะครับก็ถูกคาเรนครอสนะครับขึ้นมาท้าทายบนเวทีคิดว่าผู้ท้าชิงคนต่อไปของ NXT Champion คนนี้เนี่ยก็คือคาเรนครอสนั่นเองนะครับผมแล้วภาพก็ตัดโชว์ไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ NXT เนี่ยก็มี เรื่องราวประมาณนี้นะครับมาเรามาสรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เรื่องแรกนะครับ NXT Takeover นะครับจะมี 2 วันในปีนี้นะครับซึ่งเป็นสัปดาห์เดียวกับ WrestleMania นะครับซึ่งวันแรกเนี่ยคือวันที่ 7 เมษายนนะครับถ่ายทอดทาง USA Network และวันที่ 8 เมษายนคือวันที่ 2 ของ NXT Takeover จะฉายทาง Peacock นะครับผม เหตุการณ์ที่ 2 นะครับ มีเข็มขัด NXT TagTeam Women เส้นใหม่นะครับซึ่งผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งก็คือผู้ชนะจาก Dusty Rhodes TagTeam Classic Dakota Kai แล้วก็ Raquel Gonzalez นะครับผมแต่วันนี้เนี่ยก็เสียให้กับ Ember Moon นะครับแล้วก็ Shotzi Blackheart ไปอย่างรวดเร็ว นะครับผม ต่อมาครับ Austin Theory ครับจะเจอกับ Dexter Lumis ในสัปดาห์หน้านะครับหลังจากที่มีเรื่องราวการลักพาตัวไปหาจิตแพทย์ต่างๆนะครับสัปดาห์หน้าก็จะมาต่อสู้กัน นะครับจอร์แดนเดเวเลนนะครับจะกลับมาใน NXT สัปดาห์หน้า นะครับผม Imperium นะครับจะเจอกับ ทิโมธีแทชเชอร์นะครับแล้วก็แชมบ้าในสัปดาห์หน้านะครับผมอิโอชิไล อยากที่จะป้องกันแชมป์กับราเคลกอซาเลสนั่นเอง นะครับผมและสุดท้ายนะครับ คาเรนคอสนะครับอยากจะท้าชิงแชมป์ กับ ฟินบาเลอร์ NXT Champion นะครับผม สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกนะครับ อิโอชิไลนะครับ NXT Women Champion นะครับสู้กับโทนี่สตอมนะครับผู้ชนะคืออิโอชิไลนะครับสามารถป้องกันแชมป์ NXT Women Champion ไว้ได้นะครับคู่ที่2ครับพี่ดันนะครับสู้กับแจ็คแอตลาสพี่ดันสามารถเอาชนะไปได้นะครับผมคู่ที่3ครับเป็นการชิงแชมป์ นะครับ NXT TagTeam Women Champion นะครับผมระหว่างราคิวกอสเลแล้วก็ดาโคตาไคสู้กับเอมเบอร์มูนแล้วก็โชตี้แบ็คฮาร์ด ผู้ชนะคือโชตี้แบ็คฮาร์ดแล้วก็เอมเบอร์มูนนะครับผมทำให้เราได้ NXT TagTeam Women คู่ใหม่ คู่ที่4ครับเคเดนคาร์เตอร์สู้กับเซียรีนะครับเคเดนคาร์เตอร์แพ้ฟาวนะครับเนื่องจากแคสโลเนี่ยเอาไม้ฟาดเซียรีไป นะครับผมแล้วก็คู่ต่อมาครับเกเซอร์ยังเวนเทนนะครับสู้กับเลกาโดเดลเฟทัสมานะครับทางของเฟทัสมาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้หลังจากการออกมาป่วนของ MSK นะครับผมแล้วก็คู่เอกนะครับฟินบาเลอร์กับอดัมโคนะครับฟินบาเลอร์สามารถป้องกันแชมป์ NXT Champion ไว้ได้ นะครับผมวันนี้นะครับ NXT ก็มีเหตุการณ์และสรุปผลเพียงเท่านี้ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับก็จะเป็นวันเสาร์นะครับรายงานผลของ smackdown ยังไงฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผมและใครที่อยากจะติดตามข่าวมวยปล้ำต่างๆนะครับในแต่ละวันสามารถเข้าไปกดไลค์เพจ TOPROPE นะครับบน Facebook ได้นะครับผมซึ่งมีลิงก์อยู่ด้านล่างสามารถเข้าไปกดกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาจนจบแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ